หน้าในกระจกอะไรเงี้ย หลวงพ่อเคยสังเกตนะว่าเราเห็นหน้าตัวเองไหมเพราะว่าเห็นแต่จมูก เพราะจมูกเราโด่งหน่อย ถ้าจมูกแบนๆมองไม่เห็นนะ เนี่ยตัวเรามีอยู่นะ กายนี้จิตนี้มีอยู่ แต่เราไม่เห็นมัน งั้นอย่ามัวแต่เตลิดออกไปไกล เรียนรู้ทวนกระแสเข้ามา รู้ลงในกายรู้ลงในใจตัวเองโอปนยิโกน้อมเข้ามาหาตัวเอง มาเรียนรู้ เดี๋ยววันหนึ่งก็รู้ถูกเข้าใจถูก กายนี้คือทุกข์จิตนี้คือทุกข์มันก็วาง ถ้ามันรู้ทุกข์แล้วมันก็วางแล้วไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องพยายามวาง จิตมันวางเองก็มันรู้แล้วว่าทุกข์เรื่องอะไรมันจะไปหยิบไว้ เมื่อก่อนเขาชอบเปรียบเทียบนะให้ ขันธ์ห้าเราเนี่ยเหมือนถ่านไฟแดงๆถ่านไฟเนี่ยสีมันสวยใช่ไหมถ่านติดไฟสี สวยๆเด็กไร้เดียงสาเห็นถ่านไฟสวยๆก็หยิบ พอไปหยิบแล้วไฟลวกมือ ไฟไหม้มือแล้ว ตั้งแต่นั้นเรียกให้หยิบถ่าน แดงๆไม่หยิบละ นะ จิตนี้ก็เหมือนกัน จิตเนี้ยมันหยิบ ขันเอาไว้นะรู้สึกว่าดีสวยงามดีงาม แต่สติปัญญาแก่กล้านะว่าขันนี้คือตัวทุกข์นะ คราวนี้จ้างให้ก็ไม่หยิบแล้ว ไม่ต้องพยายามที่จะไม่หยิบมันไม่หยิบเองแหละ เพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือ เพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วชาติสิ้นแล้ว คือชาติก็คือการที่จิตหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจนะสิ้นแล้ว พรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติธรรมนะจบแล้วเรียนหนังสือจบแล้ว จบลงที่ไหน จบลงที่จิตมันหลุดพ้นแล้วล่ะ มันพ้นแล้วไม่มีงานที่จะต้องทำต่อ เพื่อจะให้จิตหลุดพ้นอะไรเงี้ยไม่ต้องทำนะหลุดแล้วหลุดเลยนะ งั้นชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้ว นะ มันรู้สึกอย่างนั้นนะนั่นแหละที่สุดของทุกข์ละ ถ้าเราภาวนานะถึงจุดนี้เราจะสิ้นสงสัย นะมันมีคำอยู่คำนะครูบาอาจารย์ท่านชอบพูดกันว่าสิ้นสงสัยนะ องค์นี้สิ้นสงสัยองค์นี้สิ้นสงสัย สิ้นสงสัยเพราะอะไรเพราะแจ้งแล้วแจ่มแจ้งแล้วที่สุดของทุกข์มันอยู่ตรงไหน นะ ที่สุดของทุกข์มันอยู่ตรงธรรมนั่นเองธรรมะ นะ สิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ตัวนี้มันเป็นธรรมะเหนือโลก เหนือขันธ์เหนือวัฏสงสารนะ ไม่งั้นยังไม่มีจุดสิ้นสุดนะก็ยังเวียนว่ายไปเรื่อยๆพระโสดาสกทาคาพระอนาคานะ ยังไม่เห็นจุดสิ้นสุดนะ แค่เข้าใกล้ นะ แล้วปุถุชนอย่างพวกเราล่ะมันจะเห็นไหมไม่เห็นหรอกนะ ต้องฝึกตัวเองให้มากอย่า วุ่นวายทะเลถลายนะ ที่น่าห่วงเลยคือพวกเราชอบทะเลถลายนะ ตั้งใจภาวนา เอาจริงเอาจังยังไม่ค่อยจะรอดเลย ทะเลถลายแล้วมันจะรอดเหรอ ไปไม่รอดหรอก นี่แหละกฎแห่งกรรม ใครทำคนนั้นก็ได้นะ ไม่ทำก็ไม่ได้หรือทำในทางที่ไม่ดีก็ไม่ได้นะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ
เบอร์หนึ่ง หลังส่งการบ้านปีที่แล้ว พบว่ารู้สึกตัวได้บ่อยขึ้น จิตตั้งมั่นมากขึ้น เริ่มที่จะเป็นกลาง เห็นตัวกูเก่งตามมาหลังความคิด เห็นจิตเกิดดับและไม่ใช่เราได้บ่อยและชัดมากขึ้น แต่มักมีคำถามตามมาหลังจากเห็นแบบนั้นบ่อยๆว่า แล้วตกลงจิตคืออะไร มันถามของมันเอง ขอหลวงพ่อแนะนำเพื่อความก้าวหน้าค่ะ
ให้รู้เลยว่าจิตฟุ้งซ่าน ตรงที่จิตมันสงสัย แล้วมันถามมันแสวงหาคำตอบ ไม่ต้องหาคำตอบนะ รู้ว่ามันฟุ้งซ่านรู้ว่ามันสงสัย นะ รู้อย่างนั้นเลย ความสงสัยมันก็เป็นสภาวะอันหนึ่งเหมือนกับความโลภความโกรธนั่นแหละ